สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้กามาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมสีอัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับผมนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เผย ชอบเที่ยวบาร์โฮส ล่าสุดประกาศแบบนี้ ทำเอา FC ตะลึง เกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดที่นี่พี่น้องตะลึงตึงๆกันเลยเนาะครับ ว่าแล้วกะเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังครับก็คือว่าแบบนี้พี่น้องล่าสุดนะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเราได้ออกมาโพสต์เฟซนะครับส่วนตัวเรานั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เฟซของทางคุณทิติวุฒิวารุณนะครับเราโพสต์แบบนี้นะครับ ไหนๆผมก็ชอบไปบาร์โฮสอยู่แล้วว่าสั่นพี่น้องนะครับเร็วๆนี้ชาวจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง จะต้องได้เที่ยวตืดๆบาร์โฮสว่าสั่นพี่น้อง ฟินฟินแน่นอนครับ บัดที่นี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประกาศเลยว่าเร็วๆนี้นะครับนะครับสิได้เที่ยวแน่นอนละครับตืดๆฟินฟินเลยครับกับบาร์โฮสนะครับหลังจากนั้นทาง FC ก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับ ที่ตกตะลึงนี่บ่แม่นตะลึงอย่างนี้ครับพี่น้องตะลึงดีใจว่าสั่นครับแต่ละคนบอกรอเที่ยวเด้อรอเที่ยวว่าสั่นผมอ่านะครับผมว่าบางคนก็บอกว่าเอาแท้ตีว่าสั่นครับถือว่าเป็นเรื่องดีว่าสั่นรอเที่ยวรอเที่ยวว่าสั่นครับพี่น้องนะครับกะ ลองเบิ่งนะครับว่าเพิ่นสิไปเปิดอยู่ไสนะครับหรือว่าสิ เปิดอยู่จังหวัดใดแน่เนาะพี่น้องแต่ว่าที่แน่ๆนะครับเพิ่นก็เพิ่งออกมาประกาศว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับได้เที่ยวแน่นอนแต่ว่าในส่วนของรายละเอียดเชิงลึกนะครับอยู่ไสจังใดเพิ่นบ่ทันได้อัปเดตเด้อพี่น้องถ้าหากว่ามี ความคืบหน้าหรือว่าเพิ่นอัปเดตจังใดก็เดี๋ยวพ่อใหญ่แสนสิเอามาเว้าสู่ฟังเด้อครับนะครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่ น่ายินดีนะครับพี่น้องเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับนี่แหละครับเขาเอื้อนว่าหัวธุรกิจนะครับคุณจะดราม่าจะว่าผมไปเที่ยวบาร์โฮสยังไงก็แล้วแต่คุณนะครับแล้วบ่ไปฟ้องบ่ไปด่าผู้ใดหรอกครับพี่น้องเราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับล่าสุดประกาศเลยนะครับเดี๋ยวเตรียมเปิดบาร์โฮสไปเลยนะครับนี่แหละครับผมตัวอย่างของหัวธุรกิจนะครับ คนเก่งคนฉลาดนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ